สุดจะเล้าสะเดาใจครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาหนึ่งแล้วก็จางไปสองนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นชุดอัลบั้มสามนะครับก็ยังมาครบเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับนี่นะครับถึงบอกว่าอยากเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่ได้ทำฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาที่ข้าเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านไบรตันครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเบรนท์ฟอร์ดครับไบรตันครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไม่ได้เลยครับแพ้ไปถึงสองเกมแล้วก็เสมอไปสามเกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอเวสต์แฮมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยส่วนหน้าทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานห้าเกมล่าสุดก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมแล้วก็หลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มาถึงสองประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างด้านเบรนท์ฟอร์ดได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามองจาก head to head แล้วครับคู่นี้ครับก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาตลอดครับและเจอกันมาเกมล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็จบเสมอกันไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เลยแล้ววันนี้ครับไบรตันครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับถามว่าเกมในบ้านดีไหมผมก็มองว่าไม่ดีเท่าที่ควรนะครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอส่วนมากครับส่วนหน้าทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับก็ฟอร์มช่วงนี้นะครับก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันครับแต่ว่าวันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้หน้าไบรตันครับเป็นต่อค่อนข้างแรงเกินไปนะครับเป็นต่อถึงหนึ่งช่วงตัวไหลไปหนึ่งช่วงตัวปอปาเลยนะครับกำแพงเนี่ยให้ไบรตันครับต้องชนะเกินสองประตูนะครับถึงจะได้เฮนะครับวันนี้ครับผมชวนครับเบรนท์ฟอร์ดครับเต็มที่ก็อาจจะเสมอถ้าแพ้วันนี้นะครับไม่เกินหนึ่งประตูแน่นอนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่เบรนท์ฟอร์ดได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านอิปสวิชทาวน์ครับอาร์เซนอลครับผลงานห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปได้ถึงสามเกมครับแล้วก็เสมอสองเกมครับก็ห้าเกมล่าสุดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปชนะด้านคริสตัลพาเลซมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งเลยส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างอิปสวิชทาวน์ครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ดีครับเก็บชัยชนะได้แค่หนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านนิวคาสเซิลมาถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลได้เลยนะครับและวันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าอาร์เซนอลจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านแน่นอนครับและอาร์เซนอลครับต้องการสามคะแนนครับเพื่อจะได้ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดแม่งอาร์เซนอลครับเป็นต่อสองช่วงตัวครึ่งไหลไปที่สองลูกครึ่งกับสามนะครับผมมองจากกระแสแบบนี้นะครับอยากแนะนำแล้วกันนะครับวันนี้นะครับถ้าจะไปอาร์เซนอลนะครับแนะนำให้ไปครึ่งเวลาแรกแล้วกัน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับไหลไปหนึ่งช่วงตัวนะครับการันตีให้หนึ่งประตูครับก็วันนี้ครับก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อาร์เซนอลได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับคู่ระหว่างด้านอาโรกานะครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านกิวิเซนเต้นะครับ อาลูก้าครับผลงาน ห้า เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะได้แค่ หนึ่ง เกมครับแล้วก็แพ้ไปถึง สี่ เกมเลยก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้กันทางด้านคาราซาปิอามาถึง สาม ประตูต่อ หนึ่ง เลยส่วนหน้าทีมเยือนนะครับอย่างด้านกิวิเซนเต้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานช่วงนี้ครับถือว่าทำได้ดีเลยเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมครับแพ้ไป หนึ่ง เสมอไป หนึ่ง ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็เปิดบ้านเสมอกันด้านสปอร์ติ้งลิบอนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยคู่นี้ครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างด้านกิวิเซนเต้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้ครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ถ้าเปรียบเทียบเรื่องขุนนักเตะและตัวผู้เล่นแล้วครับยังมองว่าวันนี้ครับกิวิเซนเต้ครับดูเหนือกว่าด้านอาโลกาแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้อาโลกาครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปาครับอย่างที่ผมบอกครับว่าบอลคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอสูงครับแล้ววันนี้ครับถ้ามองจากกำแพงที่เปิดมาแบบนี้นะครับ head to head ที่เจอกันมานะครับเกรดบอลคนละเกรดเลยนะครับผมเชื่อว่ากิวิเซนเต้วันนี้ครับเต็มที่ก็อาจจะเสมอครับดีไม่ดีครับอาจจะมีสไปร์นะครับบุกมาเก็บสามแต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่กิวิเซนเต้ได้เลยสรุป สาม ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับช่องด้านเบรนท์ฟอร์ดอาร์เซนอลแล้วก็กิวิเซนเต้ครับจัดให้ สาม คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ในนะครับที่นักทัฟบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจมาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์วันแห่งความสุขสวัสดีครับ